40 คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับฤดูฝน
Rain.
ฝน
Rainy.
มีฝนตก
Shower.
อาบน้ำ
Downpour.
ฝนตกหนัก
Drizzle.
ฝนตกปรอยๆ
Thunderstorm.
พายุฝนฟ้าคะนอง
Lightning.
ฟ้าแลบ
Thunder.
ฟ้าร้อง
Umbrella.
ร่ม
Raincoat.
เสื้อกันฝน
Puddle.
แอ่งน้ำ
Flood.
น้ำท่วม
Wet.
เปียก
Damp.
ชื้น
Humidity.
ความชื้น
Cloud.
เมฆ
Overcast.
มีเมฆปกคลุม
Storm.
พายุ
Gust.
ลมกระโชกแรง
Rainbow.
รุ้ง
Rainfall.
ปริมาณน้ำฝน
Splash.
กระเซ็น
Raindrop.
หยดน้ำฝน
Monsoon.
มรสุม
Muddy.
เต็มไปด้วยโคลน
Waterlogged.
มีน้ำขัง
Drenched.
เปียกโชก
Soggy.
ชุ่มน้ำ
Gale.
ลมแรง
Misty.
มีหมอก
Fog.
หมอก
Rain gear.
อุปกรณ์กันฝน
Wiper.
ที่ปัดน้ำฝน
Cumulus.
เมฆคิวมูลัส
Nimbus.
เมฆฝน
Precipitation.
ปริมาณน้ำฝน
Brolly.
ร่ม ภาษาพูด
Dew.
น้ำค้าง
Showers.
ฝนตกเบาๆ
Forecast.
พยากรณ์อากาศ